มางามแท้ลานางฟ้ากะบอทอ มีแฟนแล้วบอ นอนองรถจะนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบ่ว่า ปะมาอายกะสิเอา
ว้าวจังสีดู
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้ มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆที อยากจะบอกว่ารักเธอแล้ว ให้หมดแล้วตอนนี้ ฉันควรทำไงดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
โอ้โอย อย่ามาทำน่ารักตรงนี้ มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอทีไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆที อยากจะบอกว่ารักเธอแล้ว ให้หมดแล้วตอนนี้ ฉันควรทำไงดี
แต่จะขอสัญญา จะยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมไปไหน คอยส่งความรักให้เธอทั้งใจ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน จะเติมรอยยิ้มให้กับเธอไม่หายไปแค่
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ เออ ทำไมเป็นเรานะอ้าว ไม่ได้ใจ